ใจไหม กูไม่ต้องการเล่นกับมึง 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 ไปไกลๆกู ไปไกลๆกูไปไกลๆกู ไปไกลๆกูเลย อ้าวอ้าว อ้ อย่าหลอกอย่าหลอนกูเลย อย่าหลอกอย่าหลอนกูเลยแม่งเต็มหัวกูแล้วเอ้ยเต็มหูกูแล้ว อย่าหลอกอย่าหลอนกูเลย กูกลัวแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวโอ้ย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  อีเด็กเป็นรถ อีเด็กเป็นรถ อุ้ยแม่งน้ำลายเต็มจอเลย
Double kill.
เปิดไฟ เปิดไฟแล้วไฟสูงสวงทะลวงไข่ดัน ก็บอกว่าเป็นสังคัง เอาเมื่อสายไป ไอ้ไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ
Triple kill.
ขอกินน้ำก่อนได้ไหมเจ็บคอมากเลย ตอนนึง ขอกินน้ำก่อนได้ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ โอ้ยแม่ง เล่นสกอร์แฮก มา มาเล่นต่อนะฮะแป๊บนึงนะเพื่อน Triple kill. โอเคมาต่อ
Chain killer.
มา อันนี้มีนิดเดียวเหรอ มึงมั่นใจ มั่นใจเดี๋ยวดูเชือกดิ ดูขวดยาขวดยา ขวดยามันจะแห่กูกดเชือกปุ๊บบางครั้งแม่งมันจะมีอะไรโผล่แห่เข้ามา เราเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ไฟ
Chain killer.
เปิดปิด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 เปิด
Chain killer.
เปิด ทำไมกูชอบ ขวดยา คืออะไร ตะดัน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 เอ้ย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 
Chain killer.
เฮ้ย เฮ้ย กูตกใจนะ
Killer.
อย่านะเว้ย ศพใครวะ ฮะ ศพใครเนี่ย ตาดำตาดำ ตาดำตาดำตาดำ ตาดำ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  ชื่อศพเอเลนาลอชลัชชี่ลอชลอชเช่อะไรสักอย่างหนึ่งนะชื่อนะครับผมชื่อของคนตายนะฮะเป็นใบไปเกิดใบเป็นเหมือนสูติบัตรนะฮะ <coughs> อย่านะ อย่านะ กูกลัวนะ อย่านะ กูขวัญอ่อนนะเอ้ยอย่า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  อย่า อย่านะ ทำไมแม่ต้องมาฆ่าตัวตายด้วยกูไม่เข้าใจ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงไข่ดัน มาบอกว่าเป็นสังคังเอาเถิดสายไป ใครไหนจะทันตามด้วย
Chain headshot.
หลงหัวใจ หลงงมงายกดรัวๆอ่ะกดรัวๆใจสุดแสนดำ สิ่งที่พูดมาดื้อๆว่าที่เจ้าของ ได้พูดแต่ยังช่ำชองไม่ผิดสักคำ ความรักเหมือนแม่งกินยาตายปะวะ ก่อนจะรักทำไมไม่บอก บ้านแม่งไม่จ่ายค่าไฟแน่เลยวะ
Triple kill.
เอ้ยเอ้ยอย่าโผล่มานะเว้ย อย่าโผล่มานะกูตกใจนะเว้ย กูถีบเลยนะ อย่านะ กูกลัวนะ
Killer.
อย่านะ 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 อย่านะขวดกูกูกดขวดแล้วเนี่ย แม่ไม่หายสักที โอ้ย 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 ขอบคุณเอสแนวหน้าด้วยนะเดี๋ยวเรื่องดิกูหาวิธีให้ศพแม่งหายอยู่เนี่ย แม่งมันไม่หายสักที ทำไงวะ เปิดปิดแล้วคลิกตรงศพ กดแม่ไม่เห็นมีอะไรเลยกดศพไม่ได้มันต้องเป็นตัวลูกศร เฮ้ยอะดรีนาลีนกูขึ้นแล้วเนี่ยเฮ้ยมาดิหูหายดิศพอะ กูเปิดปิดเปิดปิดหลายรอบแล้วเนี่ยกูเบื่อที่หน้ามึงแล้วมึงลงไปเอาไป เฮ้ยเอาไป
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจ safe room เอาแล้วมึงเอาแล้วเอาแล้ววินาทีนี้โอ้ยตกใจตกใจ
Triple kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัตดับ อัตดับ
Headshot.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวดิกูยิ่งกลัวๆอยู่ กดตรงศพมันศพไม่ได้มันกดไม่ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆอ่ะเฮ้ย โอ้ยหายไปแล้ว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  หายไปแล้วเฮ้ยอย่าด้วย เฮ้ยอะไรอย่าเพิ่งโผล่มานะเว้ยอย่าเพิ่งโผล่มาอย่าเพิ่งโผล่มาอย่าเพิ่งโผล่มาเดี๋ยวแป๊บนึงดิใจเย็นนะไม่เอานะ ไม่เอาไม่โผล่นะไม่เอาไม่เอาไม่โผล่ดิเฮ้ย มันแปลกๆอ่ะไฟมันเปิดปิดยากมากเลยอ่ะ มันกดเชือกไม่ได้เว้ย แต่แม่งศพหาย แต่แม่งศพหายอ่ะเออ เฮ้ยเด็กเด็กเด็กเฮีย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นๆดิใจล้ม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  เดี๋ยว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 
Double kill.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันจะโผล่มันก็โผล่มาดิเฮ้ยมันจะชักช้าทำไมแล้ว กูเตรียมไปด่านต่อไปแล้วเนี่ย มันเสียงหัวใจเล่น ใจเริ่มเต้นแรง
Double kill.
มันกดอะไรต่ออ่ะ
Headshot.
เฮ้ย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 
Chain killer.
Safe room The safe room Safe room หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ใช่ไหม
Chain killer.
หนึ่ง เก้า
Chain killer.
เจ็ด สี่ ตัวไหนต่อวะ ไปแล้ว หนึ่ง
Chain killer. Chain killer.
หนึ่งเก้าสี่เจ็ดจ้ะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เอาละเว้ย เอาละเว้ยอะไร มันคืออะไร Why ทำไมทำไม
Red team win.
ฉันอะไรวะ